แล้วผมเพชรไชโย แบงค์ทองคำค่ายเพชรบุรีครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
แบงค์ทองคำค่ายเพชรบุรี
อยู่ที่ระยอง มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมเรามั่ง
พี่น้องใหม่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
15
สูงเท่าไหร่
160ครับ
น้ำหนักไปปล่อยๆตอนนี้
46ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ขอครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรชาบูนะ
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ยังครับ
ครั้งแรกเลย ศึกษาเกมการต่อยเขายัง
ยาแล้ว
เขามวยสไตล์
ติดขา
วันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ดูค่อยดูอีกทีครับ
อ่ะล่าสุดต่อยไปที่
ที่ ระยองครับ
วันนั้นอันนั้นช่างต่อยแล้ว ช่างต่อยแล้ว
วัดปทุม
อ๋อทุมนี่เองใกล้ๆอันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ช่างต่อยครับ
เวทเท่าไหร่
43ครับ
เป็นไงมั่ง
ชนะครับ
อ๋อชนะวันนี้เลยมารังสิตเลย วันนี้เวทเท่าไหร่
42
ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกิน
เกินประมาณ
ขีดหนึ่ง
ก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายหน่อยเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
2 โลครึ่งครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
25
คนจังหวัด
สตูลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์ชาวสตูลมาเชียร์ผมทีครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ